หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างทีเดียวนะคะเพราะว่าหลังจากวันนั้นก็ยังคงมี after shock ตามมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันเปิดเทอมวันแรก
ค่ะ
ของหลาย ๆ โรงเรียนน่าเห็นใจเด็กๆอะค่ะคุณผู้ชม แทนที่จะได้ไปเรียนหนังสือกันวันแรกกลับเนี่ยค่ะต้องมาช่วยการปัดกวาดเช็ดถูโรงเรียน มาทำการซ่อมแซมโรงเรียนนะคะ บางแห่งเนี่ยโครงสร้างยังไม่แข็งแรง ทางผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของเด็ก อาจจะต้องปิดเรียนยาวไปก่อนเลยค่ะ นี่เป็นภาพที่ทั้งคณะครูและก็นักเรียนของโรงเรียนทานทองวิทยาตำบลทานทองอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะนำทั้งไม้กระดานดำมาทำเป็นห้องเรียนชั่วคราวไปก่อน เพราะว่าห้องเรียนเดิมเนี่ยค่ะคือเจอผลจาก after shock ที่ตามมาร่วม 800 ครั้งก็เลยทำให้ตอนนี้อาคารคอนกรีตเกิดเป็นรอยแตกร้าวเสียหายนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเบื้องต้นทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 3 ก็ส่งวิศวกรเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างแล้ว เพราะกลัวว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อนักเรียน จึงให้มีการงดใช้อาคารไปอย่างไม่มีกำหนด ย้ายนักเรียนทั้งหมด 221 คนนะคะตั้งแต่อนุบาลเนี่ยไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไปเรียนที่อื่นเป็นการชั่วคราว ตอนนี้ปัญหาที่เจอของเด็กๆ ก็คืออากาศร้อนจัด แล้วพอไปเรียนที่อื่นเนี่ยมีความเสียงดังไม่เหมาะที่จะเป็นโรงเรียนก็เลยอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือด้วย ด้านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเขต 3 ซึ่งดูแลพื้นที่ 5 อำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอพาน แม่ลาว แม่สวย เวียงป่าเป้า แล้วก็ป่าแดดนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เจอเรื่องของแผ่นดินไหว มี 30 กว่าแห่งค่ะที่ได้รับความเสียหายไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ทั้งหมด โดยให้ผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละแห่งจัดหาห้องเรียนชั่วคราวไปก่อนนะคะ แล้วตอนนี้จะส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปซ่อมแซมขณะที่วันเดียวกันค่ะแขวงการทางเชียงรายที่ 1 ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ 1 จังหวัดพิจิตรนำเครื่องจักรขนาดใหญ่รถเครนมาทำการรื้อสะพานลอยข้ามถนนพหลโยธิน บริเวณตำบลทานทองอำเภอพานออกอีกหนึ่งแห่งนะคะ หลังจากที่แผ่นดินไหวเนี่ยทำให้สะพานนั้นแยกออกจากกัน ก็กลัวว่าใครที่สัญจรเส้นทางนี้จะเป็นอันตรายนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะอย่างที่เรียนค่ะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้สั่นสะเทือนแค่ตัวสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันสั่นสะเทือนเข้าไปถึงจิตใจคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ตอนนี้เนี่ยยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่เองเนี่ยตอนนี้ค่ะหน่วยจิตแพทย์นะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองก็ต้องมีการลงพื้นที่เข้าไปนะคะมาคุยกับคุณยายจัดกิจกรรมผ่อนคลายความตึงเครียดให้นะคะเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่เครียดจนเกินไปแล้วส่งผลกับสุขภาพในระยะยาวด้วยค่ะจุดนี้ก็คือในพื้นที่อำเภอแม่ลาวซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับความรุนแรงค่อนข้างที่จะมากที่สุดด้วยจุดหนึ่งนะคะในตำบลดงมะดะแล้วก็ตำบลโป่งแพร่ค่ะบ้านเรือนวัดถนนนั้นเสียหายอย่างรุนแรงผู้สูงอายุหลายคนนะคะเห็นสภาพบ้านเรือนที่ตัวเองเคยอยู่มาเป็นเวลานานหลายสิบปีเป็นแบบนี้ก็เกิดภาวะซึมเศร้าและก็หวาดผวากับเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วย ทีมแพทย์นักจิตวิทยาก็ต้องเข้าไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็พบว่าขณะนี้ชาวบ้านในบ้านใหม่สุขสันต์หมู่ 13 ของตำบลดงมะดะกว่า 20 ครอบครัว ยังหวาดผวากับเหตุการณ์แผ่นดินไหวจนไม่กล้ากลับเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ จนถึงวันนี้ก็ยังมาอยู่ที่เต็นท์ซึ่งเป็นที่พักอาศัยตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ค่ะขณะที่กลุ่มจิตอาสาเครือข่ายการจัดภัยพิบัติภาคประชาชนจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงมูลนิธิกระจกเงากว่า 10 คนทำกิจกรรมกับเด็กๆในพื้นที่ด้วยนะคะเขาพาเด็กๆออกมาเล่นเกมการเป็นเกมเฮฮาสอนร้องเพลงตลอดจนให้เด็กๆเนี่ยได้ระบายความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวออกมาทางคำพูดการเขียนแล้วก็การวาดภาพด้วยสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นรางวัลไปเพื่อเป็นการคลายเครียดให้กับผู้ที่ประสบแผ่นดินไหวนะคะเพราะว่าเด็กๆตอนนี้เนี่ยหลายคนไปถามดูยังคงหวาดผวายังเครียดยังตกใจนอนไม่หลับหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวอยู่เลยนะคะตอนนี้ก็ทางกลุ่มเลยให้ทำแบบสอบถามประเมินจิตใจของผู้ประสบภัยจะได้หาทางแก้ไขต่อไปค่ะ
ค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องกับด้านประชาสังคมโยธาธิการและผังเมืองก็ไปตรวจสอบบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังในพื้นที่อำเภอพานประเมินความเสียหายและให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมคัดเลือกบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มีฐานะยากจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยทางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างบ้านให้ใหม่นะคะโดยจะนำร่องก่อนในพื้นที่อำเภอพาน2หลังพร้อมกับให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินและก็อุปกรณ์ต่างๆโดยตอนนี้ก็มีการจัดทำแบบแปลนบ้านที่จะสร้างให้ใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
น่าเห็นใจนะคะพี่น้องทางภาคเหนือหลายจังหวัดทีเดียวค่ะนอกจากจะเจอภัยธรรมชาติเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วยังต้องเจอภัยธรรมชาติเรื่องของวาตภัยพายุลมแรงอีกแต่ว่าไม่เพียงแต่บ้านเรานะ
ค่ะ